พี่น้องค่ะ พี่น้องป้องปายมาเฮ็ดกับข้าวให้กิน เบิ่งนี่ล่ะผัก อุ้ยโคตรผักโคตรแม่ผัก ขออนุญาตใช้คำที่เพราะพริ้งบันเทิงศิลป์นะคะ มื้อนี้บันเทิงอีหลีค่ะ มีบักกอกด้วย แล้วข้าวเช้าพวกนี้แอบกินหรือยัง ไหนพิสูจน์กัน ได้กินยัง
ต่อหลอว่าสั่นเลยเด้
โคตรเลยหิวแล้วเนี่ย
ซุปเบิ้ลเลยนะจี
แล้วแต่เด็กน้อยจะได้เอากลับบ้านด้วยได้นี่
สั่นจนหิวเลยนี่
อู้ กูกะสั่นแฮงเนาะ หนีจังใดเนี่ย มากินข้าวนำกันแท้ๆ แหม มาหาอะไรกันนี้ โอ้ย พี่น้องคะ มีจุนะคะ มีจุ มีหยังอีกเธอ โอ้ย พี่น้องคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิด ว้าว โอ้ย จุ จุ จุบ่พอ มีหยังนี่ บุ้ย เบิ่งเด้อ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาต ข่อยใส่มือค่ะ แซ่บเป็นตะล่มตะไตเท่าชู พี่น้อง เบิ่งอันนี้ เบิ่งข่อยสิไปจุเนื้อ มีแนวจุ ลักกินก่อนเหรอ แซ่บ ก็ใส่ให้ จิ้ม จิ้ม